หนึ่งร้อย วัน Cobblemon ตอนที่ สองสำหรับ อี พี นี้นะครับ เราจะเน้นไปทางด้านการสร้างบ้านทำฟาร์ม แล้วก็ทำห้อง enchant อีก และนอกจากนี้ผมยังได้ไปไล่จับโปเกมอนจนโปเกมอนใน พี ซี ของผมเนี่ยเยอะขึ้นมาก มันทำให้ผมได้ไปผจญภัยและเจอสถานที่แปลกใหม่ และผมก็ได้พัฒนาร่างเพื่อนร่วมทีมให้กลายเป็นร่างเมกา วันที่ ยี่สิบหก มานะครับ ผมเนี่ยได้เข้ามาใน End City นะ ที่เราค้างคากันไว้ใน อี พี ที่แล้ว เข้ามาเนี่ยก็กะจะมา loot ของนะครับ ก็จะ loot ยากนิดนึง เพราะว่ามันมีไอตัวที่มันพ่นน้ำลายใส่แล้วผมจะลอยขึ้นฟ้า แล้วก็มา loot อันนี้ได้ปีกมาแล้ว แล้วก็มีโปเกบอลชุดเกราะต่างๆ อานม้า แผ่น skill iron zinc อะไรพวกนี้นะครับ โปรตีนนะพวกนี้ พอออกมาจากโลกนี้นะครับ อันนี้ผมก็ กะจะขุดชุดหนังสือนะครับ ไป ไว้ทำเป็นโต๊ะ enchant นะครับ แล้วก็มาขุด spawn นะครับ และตรง spawn เนี่ยมีกล่องก็เสร็จผม ผม loot แล้วก็มาตัดต้นไม้ตุนไว้นะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะสร้างบ้านกันด้วย วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วสิ หลังจากนั้นนะครับ บรรยากาศนำพาให้เคโรมัตสึเกิดนะครับ ก็คือบรรยากาศฝนตกแล้วก็ใกล้แอ่งน้ำนะครับ อันนี้ทำให้เคโรมัตสึสามารถเกิดได้นะ อันนี้ผมก็จับแล้วก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่หรอก บอลก็เสียไปเยอะอยู่เหมือนกัน ลูกนี้ก็ยังไม่ติดนะครับ แต่ตัวนี้ต้องเอาให้ได้นะ ร่างสุดท้ายเท่เท่มากเลยนะครับ เป็นกบนินจา หลังจากนั้นนะครับ creeper มาระเบิด อันนี้ผมก็คิดว่าผมจะไม่ได้ซะแล้ว แต่มันก็ติดอยู่ดีนะครับ ไม่รู้ไปติดอยู่ตรงไหน หลังจากนั้นนะครับ เช้ามาวันที่ ยี่สิบแปด ผมได้จับเคโรมัตสึมาเนี่ย มาพัฒนาร่างนะครับ ให้ มีรูปร่างที่หล่อเหลาเท่นะครับ นี่นะครับ เท่จัดเลยใช่ไหมล่ะ แล้วก็เอากล่องมา เอาต้นไม้ที่เราตัดมานะครับ ใส่ไว้ในกล่อง แล้วก็ไปถางดินกัน เราจะสร้างบ้านตรงนี้แหละ ตรงที่เราเจอเคโรมัตสึ มันไม่ใช่ความทรงจำดีๆหรอกนะครับ แต่มันคือทำเล ทำเลทองไง เพราะว่ามันมี มันมีน้ำใกล้ๆ แล้วก็มีประตูเนเธอร์ที่เราเคยเปิดไว้เมื่อ อี พี ที่แล้ว หลังจากนั้นนะครับ วาง บล็อกระยะนะครับ ตามบ้านที่เราต้องการ แล้วเราก็ วางไม้ก็ต่อเลย พอวางเสร็จบทนะครับ มืดนอน ยี่สิบเก้า มาเอาความสูงต่อ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบสร้างบ้านเรื่อยๆแล้วนะครับ อันนี้ก็วางประตู แล้วก็วางประตูอีก อันนี้ไม่รู้จะพูดอะไร แล้วก็เจอโปเกมอนบุกเข้ามาในบ้านนะครับ ติดนะครับ อันนี้ก็จับนานนะ แต่ก็ตัดให้มันติดเลย แล้วก็วางเป็นพื้นบ้านนะครับ อันนี้ใช้เป็นสแลบนะครับ จะได้ประหยัดไม้ เพราะแม่งก็เดินได้เหมือนกันแหละ สแลบอะแล้วพอทีนี้นะครับ ผมก็เอา stone ออกมาเพื่อ craft เป็น stone brick แล้วก็มาตัดต้นไม้กันต่อ ไม้ไม่พอแล้วก็มาวางตรง อันนี้จะทำเป็นห้อง enchant นะครับ ทำห้องไม่ใหญ่มาก แล้วก็ไม่ใช้กระจกนะครับ แต่ใช้เป็นรั้ว แล้วก็เริ่มที่จะมืดแล้วก็เอาเตียงมาวาง แล้วก็นอนวันที่สามสิบมานะครับ วางต่อแล้วก็มาตัดต้นไม้ ไม้ตัดไปเท่าไหร่ก็ตัดไม่พอนะครับ เหมือนจะสร้างใหญ่เกินตัวไปด้วย คือบ้านมันก็ไม่มีอะไรมีแค่กล่องไง แล้วก็วางกระจกครับ พอวางเสร็จนะครับ เราก็มาตั้งชื่อกล่องกัน อันนี้เป็นกล่องแบบจัดแบบมีระเบียบนะครับ แล้วก็เอาของที่ฟาร์มมาได้เนี่ยใส่กระเป๋าไป แล้วก็มาแปะกระจกกันต่อ แล้วก็มาทำเพดานกันต่อเลยนะครับทำก็เริ่มมืดแล้วนะครับผม นอนนะครับ เช้าวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ มาทำเพดานกันต่อ แล้วก็ craft เป็น lantern เพื่อส่องความสว่าง เพราะว่าท็อตเฉยๆมันดูไม่อลังการไง อันนี้แม่งก็บ้านสไตล์อะไรก็ไม่รู้ มันไม่มีศิลปะเลย แล้วก็มา craft เป็น slab stone brick อะครับ อันนี้เดี๋ยวจะทำเป็นหลังคานะ แต่ไม่ได้ทำแบบจนหมดนะครับ แบบเอาให้พอเห็นแบบเดินเข้าบ้านแล้วพอเห็นว่าแบบสวยพอ ก็คือทำแค่สองชั้น ก็คือขี้เกียจขุดหินน่ะ เดี๋ยวเหลืออีกตั้งหลายวันเดี๋ยวมาเติมให้แล้วกัน เช้าวันที่สามสิบสองมานะครับ มาจัดเซตใหม่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักพักจะออกเดินทางแล้ว แล้วก็ไปเดินทางกันเลย เจอหมู่บ้านนะครับผม อันนี้เห็นหมู่บ้านไหมนะครับ เป็นโจร ต้องแบบเห็นปั๊บจะต้องแวะเป็นรูทของให้ได้เลยนะครับ นี่ครับเจออีกแล้วก็รูทไปอีก ก็คือผมแบบเป็นฝันร้ายของหมู่บ้านเลยนะครับ เพราะว่าแบบ คือชาว เอ็น พี ซี กลัว เพราะว่า แม่งกูไปทีใดโดนขโมยตลอดเลยอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เจอแบบ เหมือนจะเป็นที่ที่แบบ เคยเจอกวางเมื่อ อี พี ที่แล้วป่ะ แต่ก็พยายามขุดนะครับ แต่แม่งไม่มีกวางว่ะกูเลยเผาแม่งเลยนะครับ ในเช้าวันที่สามสิบสาม แล้วก็เจอเป็นปิกาจูนะครับ อันนี้ซูมให้ดู ก็เลยแวะมาจับเลย เพราะว่าเราอยากเป็นซาโตชิด้วยนะครับ อันนี้ก็คือแบบ งานดีอ่ะ เลยใช้อัลต้าบอลจับไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมกาลิซารอนนะครับ ก็ได้บินข้ามทะเลมาจนเจอกับ สิ่งที่เรียกว่า ซากประตูแล้วก็โปเกรูทที่เป็น Master Ball นะครับ เลย รับไปแล้วก็มี Legendary เกิดเป็นมอลเทส ซึ่งมันเป็นนกไฟนะครับ อันนี้ก็ เห็นไม่ได้นะครับ ก็คือต้องเป็นลั่นอย่างเดียวเลย จับจนแบบฟ้าแบบเริ่มลงแล้ว แม่งไม่ติดสักที บอลจะหมดอยู่แล้วเนี่ย วันนี้ครับบอล เกรดบอลครับ ผมเหลือเก้าบอลแล้วอะยังไม่ติดอีกอะ จนเช้าวันที่สามสิบสี่นะครับ ผมเอาโปเกมอนมาสู้แม่งก็ไม่ติดจนบอลผมเหลือแค่เนี้ย เหลือแค่แบบบอลที่แบบต้องจมน้ำอะ สุดท้ายนะครับ แม่งฆ่าปิกาจูผม ผมไม่ไหวอะ ผมคลั่งอะ คือผมแบบคลั่งจัดนะครับ ฟาดมันจนตายนะครับ เพราะว่าผมไม่เอาก็ได้นะ แต่บางอาจมาแบบ ทำปิกาจูอะ หลังจากนั้นนะครับ จัดเซตนะครับ เอา ตัวโกสอะ ไอไอผีอะ ไอร่างหนึ่งของเกงก้ามาพัฒนาร่างเป็นร่างสองก่อน นี่ครับ แล้วแบบ เจอเคเบิลที่ไหนไม่รู้ว่ามีประโยชน์โยนทิ้งตลอด ก็เลยต้อง กลับบ้านนะครับ วันนี้ก็ที่บ้านมีเคเบิลนั่นแหละ แต่ยังไม่ได้ อีโว อันนี้เอามา อีโว ให้ปิกาจูก่อน ปากบอกอยากเป็นซาโตชินะ แต่เอาหินไป อีโว แล้วให้เป็นไรจูอะ นี่ได้เป็นไรจู แต่ปิกาจูเท่กว่าวะ หลังจากนั้นนะครับ ผมนอนตื่นเช้ามา มาตรงไบโอมทะเลทรายกันดีกว่า พอมาสักพักนะครับ อืม เจอกับซากประตูเหมือนเดิม แล้วก็รูทของนะครับ คือผมฝันร้ายอยู่แล้วไง ผมเป็นฝันร้ายอะ แล้วก็เจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี อันนี้ก็ฝันร้ายลงทานอย่างนั้นนะครับ รูทแม่งเลยนะครับ เดินทางมาสักนะครับ เจอหมู่บ้านใหญ่ What the fuck โคตรหรูอะ อันนี้ของเยอะแน่นอนนะครับ เอ็น พี ซี ร้องไห้กันให้ควักนะครับ เพราะว่าเตรียมของหายหมดแล้วนะครับ แบบไม่มีอะไรใช้อ่ะ หลังจากนั้นนะครับ แซบโดสเกิดนะครับ อันนี้ก็จับเลย อันนี้ผมไม่ยอมด้วย ยันดึกดื่นอะ จับมาจนดึกนะครับ สุดท้ายติดก็โอเคเลยนะครับ พอเช้าสามชั่วโมงนะครับ ก็มารูทของกันต่อ เอาแบบให้หมดหมู่บ้านไปเลยนะครับ นี่ไงเคเบิลอยู่นี่ แล้วก็ ขับรีซาดอนไปต่อนะครับ แล้วก็มาเจอกับหมู่บ้านที่สองอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ปั่นน้ำตากันอะ แล้วก็มาเจอแบบขุมทรัพย์นะครับ แบบโคตรเยอะ เปิดไม่หวัดไม่ไหวนะครับ แบบ ปกติเจอของจะแบบว้าวใช่ไหม อันนี้แบบเปิดจนขี้เกียจเปิดอะ จนแบบไม่อยากได้ของอะ ทิ้งไว้นี่ได้ไหมอะไรแบบนี้ แต่ก็แบบ ต้องเก็บไปนะครับ เพราะว่าเรายังเหลืออีกแบบหลายวันนะครับ อันนี้ก็คือเก็บตุนไว้เลยก็ได้ เดี๋ยวพอแบบรู้ตัวว่าเยอะจะจัดก็ ก็ไม่ต้องเก็บละ เอามาเก็บเข้ากล่องที่บ้าน แล้วก็วันที่สามสิบเจ็ดนะครับ เดินทางหาที่ที่ยังไม่เคยไปนะครับ แล้วก็มาเจอกับหมู่บ้านนี้นะครับ ก็คือ ฝันร้ายอีกแล้ว รูทหมดจน เอ็น พี ซี ร้องไห้แบบขอร้องแบบ อย่าเลยอย่ามารูทกันเลยนะครับ วันนี้ก็คือผมไม่หยุดจริงๆ คือแบบเมื่อยนิ้วชี้อ่ะ เมื่อยนิ้วชี้กับแบบนิ้วก้อยฝั่งซ้ายอ่ะ เพราะว่าแบบกดชิปกดเมาส์กดชิปกดเมาส์นะครับ อันนี้ก็ดึกดื่นนะ มานอนกันดีกว่า ตื่นเช้ามานะครับ วันที่สามสิบแปดนะครับ มารูทของกันต่อเลย คือเรากะจะแบบของดีๆ คือไม่ให้เหลือนะครับ เอาหมด โดยเฉพาะแคนดี้นี่หิวจัดเลยอะ แบบอยากได้จัดอะ อยากให้เวลทุกเวลโปเกมอนทุกตัวแบบหนึ่งร้อยนะครับ วันที่สามสิบเก้านะครับ เจอขุมทรัพย์อีกแล้ว เมื่อยมืออีกแล้วกู มานั่งเปิดกันดีกว่า แล้วก็เดินทางกันออกจากหมู่บ้านนะครับ หลังจากที่เราปล้นเสร็จ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็เจอกับโปเกมอนตัวหนึ่งอยู่ในน้ำนะครับ แล้วก็เลยใช้ Dive Ball ในการจับนะครับ คือโปเกมอนมันดำน้ำอยู่อ่ะ ผมก็เลยต้องใช้จับนะครับ แต่สุดท้ายนะครับ เกตบอลจับติด แล้วพอทีนี้นะครับ เจอกับ ค้างคาวนะครับ เป็นโปเกมอนค้างคาว ติดนะครับ ต้องใช้เมกา แล้วก็มาเจอกับตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ วันนี้จับไว้นะครับ เพื่อพัฒนาร่างเท่ในวันที่สี่สิบ แล้วก็มาเจอกับโปเกมอนกระรอก อันนี้เป็นกระรอกสายฟ้านะครับ ก็ติดเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาเจอกับโปเกมอนต้นไม้ เป็นโปเกมอนแบบต้นไม้ดอกไม้สวยงามนะครับ วันนี้จับติดบารมีไว้นะครับ แล้วก็มาขุดไบโอมดอกซากุระ เพราะว่ากะจะเอาเมล็ดพันธุ์ซากุระนะครับ ไป ปลูกที่บ้าน แล้วก็เจอโปเกมอนกวาง เฮ้ย มัน มัน หรือมันแพะหรือมันกวางวะ เออ กวาง วันนี้ก็ติดนะครับ แล้วก็เจอกับโปเกมอนลิง ลิงเมฆใส่แพมเพิร์ส ติดนะครับ ผมว่าร่างพัฒนาร่างต้องเท่แน่ๆ แต่ดูนะครับ สิ่งที่ได้ คือผมคิดว่ามันเป็นลิงนะครับ แต่มันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ หลังจากนั้นผมเอาเคเบิลมาให้เกงก้านะครับ แล้วก็พัฒนาร่างเป็นเกงก้ากันเลย ตัวนี้ก็จะทำเมกาใน อี พี นะครับ เพราะว่าวันนี้ก็จะลงเหมืองไปขุดหินเมกาตุนไว้อยู่แล้ว นี่น่ารัก แล้วก็มานอนกันดีกว่า ตื่นมานะครับ ในวันที่ สี่สิบเอ็ด เจอโปเกมอนบัตเตอร์ฟลายนะครับ ที่แบบพัฒนาร่างมาจากโปเกมอนหนอนเขียวอะ แล้วก็มาเจอกับแบบวิหารปล้นตังนะครับ วันนี้เปิดมา candy ลืม แล้วก็มี water stone กับ sunstone แล้วนะครับ เจอหมู่บ้านอีกแล้ว โอเค ลำบากนิ้วชี้กูอีกแล้วนะครับ ไปนั่ง loot กันดีกว่า ได้ diamond มาด้วย แล้ว loot เสร็จนะครับ ก็เดินทางออกจากที่นี่กันดีกว่า ไม่อยากอยู่นานเบื่อ มาเจออีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ เจอกับโปเกมอนแมวสีชมพู แล้วก็เจอกับเนียสร่างสองนะครับ ตัวนี้นี่ต้องต้องจัดเลยอะเพราะว่าแบบ ดูโปเกมอนตัวนี้มันเด่นไง เอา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  จับติดนะครับ ก็เสียบอลไปเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็เดินมาเจอกับหมู่บ้านที่เป็นแบบทำด้วยซากุระ พอปล้นเสร็จนะครับ ก็เดินทางกับลิซาดอนข้ามทะเลมาจับโปเกมอนกันต่อ อันนี้ก็เจอเหมือนจะเป็นนกฮูกนะ ตอนแรกก็จับไม่ติดนะครับ แต่สุดท้ายก็ต้องยอมจำนนนะครับ เพราะผมจับไม่หยุด แล้วก็มาเจอกับโปเกมอนลิงที่มันต่อยโหดๆอ่ะ แบบร่างสองอ่ะ ที่หน้ามันเหมือนหมูเลยอ่ะ อันนี้ก็ติดนะครับ เท่ แล้วก็มาเจอกับโปเกมอนไก่ หงอนไก่ แล้วก็มาเจอกับโปเกมอนเต่าลาวา อันนี้ก็จับ ติดนะครับ แล้วก็มาเจอกับโปเกมอนเสือสายฟ้า แล้วก็มาเจอกับ จิ้งจอกเก้าหางนะครับ คูรามะ อันนี้ก็ ต้องยอมเลยอะ คือแบบ ถ้าจับมาได้นี่เป็นนารูโตะตัวจริงเลยนะครับ จับติดนะครับ แล้วก็มาเจอกับโปเกมอน starter gen ใหม่อย่างควอกลี่นะครับ แล้วก็มาเจอกับอีเวลตัลเป็นโปเกมอนที่หน้าตาเท่นะครับ แต่สิ่งที่เจออ่ะมันเป็นแบบก๊อตจี้อ่ะ มันใช่เหรอท่านผู้ชม เนี่ยคือเรื่องจริงอ่ะมันเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เนี่ยเห็นไหมสวยไหมแล้วก็มาเจอกับโกดักร่างสุดท้ายนะครับ ก็จับไว้แม่งเท่ นี่ครับผมก็เลย อีโวให้มันนะครับ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้นะครับ ว่าแบบผมรู้สึกว่าโปเกมอน starter แม่งหายากชิบหายเลย แล้วมันเป็นตัวที่เท่ด้วยอ่ะโอเคนะครับ ครบทุกร่างแล้ว แล้วก็มาจับปิกาจูปลอม อันนี้เบื้องหลังน่าสงสารนะครับ ไปหาฟังกันได้ ติดแล้ว แล้วก็เจอกับเป็นหอคอยแปลกๆครับ อันนี้ไม่เคยเจอ เข้าไปนะครับ เจอซูแบทร่างสุดท้ายก็เลยจับแม่งแล้วกัน แต่ตัวเนี้ยขี่ได้นะ มีประโยชน์ มาลุ้นกล่องด้วย ติดแล้วนะครับ เดินทางขึ้นมาจนเกือบจะชั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ก็มีกล่องให้รูทมากมาย แล้วก็มาเจอกับไอตัวชาเมนเดอร์ใส่หัวกะโหลกของลิซาดอน แล้วก็ถือกระดูกอะครับ นั่นแหละ มันชื่ออย่างนี้เลย แล้วก็จับใบ พอติดแล้วนะครับ วันที่ สี่สิบสี่ เนี่ย ผมก็เดินทางกันต่อ เจอกับโปเกมอนนักกล้าม อันนี้ก็จะเอามา อีโวเล่นๆ มันเท่ คือตัวที่ผมเห็นบ่อยเนี่ย ผมจับ อีโว เลยนะครับนี่ครับร่างสองแล้วต้องเอาเคเบิลไป อีโว ให้เหมือนเกงก้าเรื่องมากจริงๆ นี่มีสี่แขนนะ โฟอาร์ม มาเพื่อนๆ นี่ครับเทจัด แล้วก็มาเจอกับ อีวุย อันนี้กะจะเอามาทำแบ็คนะครับ แต่ลืมเอาเฟนบอลมา อันนี้ก็จะเพิ่มค่าสถานะความเป็นเพื่อนเนี่ยได้น้อยมากเลยนะครับ คือไม่อยากเป็นเพื่อนกับเรา แล้วก็มาจับตัวพุงป่อง แล้วก็เจอปิกาจูอีกแล้ว สงสัยเห็นเราพัฒนาเป็นไรจู แล้วก็จับมันเข้าบอลเลยนะครับ อันนี้เกมส่งปิกาจูมาให้เราขนาดนี้เราไม่พลาดแน่นอน แล้วก็เจอกับตัวนี้นะครับ ผมเห็นมันอยู่ในโปเกมอน ที ซี จี Pocket แล้วก็มาเจอกับแซปโดต่อ อันนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับ ไม่จับนะครับ ลั่นเลยอะ่ะ ก็ได้ให้ขโมย skill มา ผมก็ขโมยมาเป็น skill นี้เลยนะครับผม แล้วก็ได้แม่เหล็กมาด้วย แล้วก็มาเจอกับ กระรอกสายฟ้าอีกแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ วันนี้สวยดีกระรอกบิน น่ารักจับไว้ เคยเห็นใน ที ซี จี Pocket เหมือนกัน แล้วก็มาเจอกับเกียร์ดอนนะครับ ตัวนี้นี่จำเป็นจำเป็นของดี คือมันเอาโคยคิงไปพัฒนาได้แหละ แต่ผมไม่รู้ว่ามันทำยากหรือเปล่า แล้วก็กลับบ้านมากันเลยนะครับ มาเก็บของมาอะไรกัน แล้วก็เอา อี วี เนี่ยมาพัฒนากัน อันเนี้ยยังพัฒนาเป็นแบ็คไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้เอาเฟนบอลจับมันปั๊มยาก ก็เลยทำเป็นทันเดอร์ไปก่อน นี่ครับ เท่ไม่แพ้กันเนี่ยผมเป็นเจ้าของยิมสายฟ้า แล้วหลังจากนั้นนะครับ ผมเอาลูกอมนะครับ ไปป้อนให้เกียร์ดอท เพิ่มเลเวลอ่ะสุดๆ อันนี้ก็อาจจะทำร่างเมกาเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ อี พี นี้ของค่อนข้างแบบ รู้สึกว่าหายากอ่ะ นี่ครับ แล้วก็มาทำฟาร์มกันต่อนะ อันนี้ก็เอารั้วมาล้อม เดี๋ยวมีคนไปเหยียบไง พวกมือบอลน่ะ แล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์มาปลูกนะครับ มีพอมีซีดอยู่บ้าง แล้วก็เจอกับโปเกมอนตัวแบบ รักษาพยาบาลน่ะ แล้วก็ มาเจอกับออบซิเดียน เพราะว่าผมต้องขุดอยู่แล้ว ผมจะเอามาทำเป็นโต๊ะ enchant นะครับ แล้วก็ครับเป็นตู้หนังสือนะครับ อันนี้สาเหตุที่เราขุดมาจากตอนนั้นนะครับ เอามาใช้ในการนี้นี่แหละ แล้วก็ทำห้องกันเลย อย่ารีรอ พอจะมืดนะครับ แล้วก็นอน แล้วก็เอาโต๊ะมาวางนะครับ ในวันที่ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้า ที่ลากยาวขนาดที่เพราะเดี๋ยวเราจะลงเหมืองกัน อันนี้ทำ Anvil ด้วย นี่ครับ สมุดเยอะ สมุดเยอะ แล้วก็ลงเหมืองกันเลย อันนี้ไปขุดเหล็กกันก่อน ลงยาวนะครับ อันนี้ก็ขุดมาสักพักนะครับ เจอกับอันนี้นะครับ อันนี้คือมันดีตรงมีแผนที่เว้ย ถ้ามันลงไปแบบระยะที่ถูกอะก็คือเห็นลูกเลย ง่ายตรงนี้ แต่เดินนานหน่อย อันนี้ ได้มาแล้วครับ หินเมกาหนึ่งอัน ตุนไว้ กะจะเอาไว้สัก สองสามอัน อันนี้เจออีกลูกหนึ่งแล้ว โอเค ได้มาลูกที่สอง แล้วก็ขุดหินพัฒนาร่างไปด้วย ขุดเหล็กกันด้วยนะครับ แล้วก็ เจออีกลูกหนึ่งนะครับ นี่ครับ ได้มาสามอันแล้วนะครับ แล้วก็แวะขุดขุดลาปิสด้วย เพราะว่ามันจะเป็นมันจะเป็นต่อการพัฒนาร่างของผมอะไม่ใช่ของโปเกมอน แล้วก็ขุดเหล็กกันต่อ อันนี้ก็คือขุดอย่าให้เหลือนะครับ แล้วก็เจอโปเกมอนแม่เหล็กไฟฟ้าก็จับมาเพราะว่าดูเท่ แล้วก็วันที่ห้าสิบนะครับ วันสุดท้าย เอาของนะครับมาตีในเอ็นวิวเอาโหดๆอ่ะ นี่ครับสมุดเยอะด้วยไง มาฟาร์มฟาร์มมาจากแบบหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับ แล้วก็เจอกับ อีวุยนะครับ ได้ทำ back แล้ว อันนี้ก็คืออยู่ใกล้บ้านมีเฟนบอลด้วย ตัวนี้เวลสามสิบสองนะครับ ทีเดียวติดไม่เปลืองบอล แล้วก็มาขุด sugar cane นะครับ เอามาทำเป็นกระดาษนะครับ เพื่อที่จะ craft เป็นของพัฒนาร่าง mega ให้ไอเนี่ย ไอเกงก้านะครับ แล้วก็ craft เหมือน อี พี ที่แล้วนะครับ แต่ อี พี ที่แล้วเราพัฒนาร่าง mega กันไปเยอะมากเลย อันนี้ได้ตัวเดียว ยังไม่จำเป็นยังไม่ได้ไปตียิม นี่ให้ถือ แล้วผ่านไปสักพักนะครับ ผมเปิดดูใน map นะครับ แล้วก็เจอกับปาจาโมร่างสอง อันนี้ก็คือต้องจับไปนะครับ เพราะปกติเนี่ย starter เจอแต่ร่าง ร่างแรกแล้วก็เป็นแบบพวกธาตุน้ำมาเยอะแล้ว อันนี้ก็ร่างสองด้วยไง จับนะครับ คืนนี้ก็กะจะเอายาวๆอยู่แล้วนี่ ลากมันเข้าบ้านมาจับในบ้านแม่งเลย แม่งไม่ติดสักที เพราะว่าบอลในบ้านผมไม่อั้นนะครับ ยังไม่ติดอีกติดแล้วนะครับ นอนกันดีกว่า